สวัสดีครับพบกับผมช่างอ้วนบุณยกรนะครับ วันนี้จะพามาถอดฝาหลังเนื่องจากมีผู้ใช้นะครับใน YouTube และ TikTok นะครับบอกว่าช่วยแนะนำวิธีการถอดฝาหลังนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนเพสเชอร์ นะครับฝาหลังเนี่ยก็จะมีของ LG ตัวนี้นะครับ มันจะมีน็อตอยู่ 2 ตัวซ้ายกับขวา นะครับพอเราคลายน็อตเสร็จนะฮะ ใช้มือนะครับ ง้างตัวนี้นิดนึงก่อนง้างแล้วก็กดปิดไปนะครับ แล้วก็ใช้มือบีบดันไปข้างหน้า นะครับ ดันไปข้างหน้านะครับ แล้วก็เอาขึ้นแค่นี้ครับ แล้ว pressure เนี่ยตัวนี้ผมเอาออกไปแล้วนะครับ เราแค่เอา pressure ตัวใหม่เข้ามาใส่แทน ตัวนี้อาการคือขึ้น PE นะครับ แล้วก็เช็คดูแล้วว่า pressure มันเสียนะครับ สายยังไม่ขึ้นขี้เกลือแต่ pressure เสีย นะครับ วันนี้เราเลยจำเป็นต้อง ทำการเปลี่ยน pressure นะครับ สายยังใหม่อยู่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสายก็ได้นะครับ pressure เราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วตัวนี้ซ็อกเก็ตนะครับ เสียบ ก็เป็นไปได้นะครับ เสียบเข้าเสียบออกสัก 2-3 ครั้ง นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ pressure เสร็จนะครับเราก็ เวลาประกอบกลับนะครับก็ดันจากใส่จากรูก่อนนะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็ ขันน็อตเข้าไปเหมือนเดิม เรียบร้อยครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ